คนธรรมดาไม่จำเป็นต้องมีค่าตัว คนจะมองว่ามีแต่คนที่มีชื่อเสียงเท่านั้นที่มีค่าตัว พี่มองกลับกันนะ พี่มองว่าคนธรรมดาก็มีค่าตัว ถ้าเราเป็นตัวจริงในในสายของเรา
ครับ
เรามีมูลค่าทางความคิด มีมูลค่าทาง know how การที่พี่เชื่อว่าคนธรรมดาแบบไม่ได้มีค่าตัวเท่ากับคนที่มีชื่อเสียงเนี่ย
ครับ
มันทำให้เราอะมองว่าไม่เป็นไรเราทำไปก่อน เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องมีค่าตัว เราจะไม่ได้เกิดการคาดหวังตั้งแต่เริ่มไง แต่เราอะจะเอาสิ่งที่เรามีเนี่ยไป invest ก่อน แต่ในความเป็นจริงสำหรับตอนนี้ประสบการณ์ที่ผ่านคนธรรมดาก็มีค่าตัว แล้วทุกคนก็มีค่าตัว
ครับ
เพราะการที่ทุกคนเก่งอะไรมาเจอกัน
ครับ
ทุกคนมีความสามารถอะไรมารวมกัน อันนั้นก็ make benefit ได้มหาศาล เพราะฉะนั้นน่ะคุณมีค่าตัว
อืม อย่าด้อยค่าตัวเอง
อย่าด้อยค่าตัวเอง
อืม
ทุกคนมีค่าตัว ไม่ใช่แค่เรา แต่ทุกๆคน ทีมงานทุกคนก็มีค่าตัว
ครับ
อ่า คนนี้สามารถที่จะวาง branding ระดับประเทศได้ ค่าตัวเขาก็ value มหาศาล เพราะฉะนั้นทุกคนน่ะมีค่าตัว
ครับ
แล้วเราควรให้ค่ากับคนอื่นเช่นกัน ตรงนี้มูลค่าประเมินไม่ได้นะ
อืม
เพราะว่าสุดท้ายมันคือใจ
ครับ
มันคือใจ มันคือเวลา มันคือความสามารถ
ครับ
อันเนี้ยมูลค่ามหาศาล